ไม่มีตัวละคร Toilet Tower Defense ใช้ใช่ไหมล่ะ นี่เลย เว็บ Bew PaKorn มีตัวละคร Toilet Tower Defense ขายเยอะแยะมากมายเลย เพียงแค่เข้ามาตรงนี้ซื้อตัวละครได้ทันที แล้วก็จะมีออเดอร์ตัวละครมาให้เลือกทุกตัวใน map เลยนะครับ ทุกคนสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลย อันนี้ซื้อแล้วได้ตัว 100%นะฮะ หรือว่าใครอยากจะเป็นสายเสี่ยงดวงนะครับ ก็จะมีสุ่มตัวละครด้วยนะครับนี่เลย ร้านดีส่งไวใส่ใจลูกค้ามาเลือกซื้อได้ที่เว็บ Bew PaKorn ลิงก์ด้านล่างคลิปจ้า เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการเทรดกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็ในวันนี้นะครับเราจะนำ Chef TV Man นั่นเองนะครับผมมาเทรดในเซิร์ฟเทรดนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะได้อะไรบ้างก็ต้องมาดูกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยนะว่าเชฟเนี่ยนะครับผมมันเป็นตัวละครที่มาจากกล่อง Robux นะครับผมแล้วก็เป็นตัว 1% นะก็คือถ้าจะให้เทียบก็คืออารมณ์คล้ายๆกับ Engineer ครับแต่ว่าจะมีราคาที่แพงกว่า Engineer ประมาณเกือบ2 เท่านะครับทุกคนเพราะว่าตอนกล่อง Engineer เนี่ยตรงนี้มันจะราคา 199 นะครับพอมาเป็นกล่องนี้เนี่ยมันเป็นราคา 299 นั่นเองนะครับทุกคนมันก็เลยค่อนข้างจะแพงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเชฟเนี่ยมันดีมากๆนะครับผมเดี๋ยวไว้ผมจะมาทำคลิปเชฟลง Nightmare ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็เชฟเนี่ยอย่างที่บอกครับมันหายากโอ้มันหายากเหลือเกินครับทุกคนกว่าจะหามาได้เนี่ยนะกว่าจะได้มาแต่ละตัวคือหายากยากนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราจะได้ offer แบบไหนกันบ้างก็ต้องมาดูกันนะซึ่งผมตั้งใจว่าจะเทรดสักหนึ่งตัวก็แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปแล้วเราได้เทรดตัวแรกเลยอะไรเงี้ยนะครับตัวที่2ก็จะตามมาอย่างรวดเร็วนะครับผมโอเคเราก็ไปกันเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเชฟน่าจะเทรดได้ง่ายกว่าทีวีใหม่นะเพราะว่าตอนนี้เชฟมันเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆครับหายากกว่าทีวีใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเทรดครับทุกคนไปกันเลย ร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ราคาโคตรถูกระบบ gift game pass ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆบริการจำหน่าย ID เกม map ต่างๆและรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ โอเคละครับทุกคนและตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในเซิร์ฟเทรดเป็นที่เรียบร้อยนะครับและตอนนี้ครับเราก็มาหาดู offer ดีๆที่มีอะไรเกี่ยวกับเชฟหรือเปล่านะครับผมนี่ไงก็ยังไม่เจอนะครับผมเจอแต่ไก่งวงธรรมดานะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เจอเชฟเลยนะครับโอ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  โวโอโอโอเฮ้ยอันนี้ก็ตัวแดงเอามาทำไมครับเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันครับเราต้องประกาศก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตประกาศก่อนละกันว่าผมรับเชฟนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนอื่นเขาเทรดมาแบบเทรดมามั่วๆไม่มีจุดหมายนะครับผมโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาประกาศกันนะครับ Chef TV Man Trading for Good Offer นะครับมาดูกันว่าจะมี offer เสนอดีๆมาให้เราหรือเปล่านะครับทุกคนซึ่งผมบอกก่อนเลยนะครับว่าผมจะต้องได้ offer ที่ดีกว่าทีวีนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเชฟค่อนข้างที่จะหายากกว่าทีวีแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าถ้าเข้าไปอยู่ในทีมเนี่ยทำให้ผ่านด่านได้ง่ายมากๆนะครับผมนี่เลย Hello bro ว่าไงครับ you have 600 gem โอ้โห เราไม่มี600 gem มาสิครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้โห โอ้ย Bew Pakorn อะไรมันจะตึงขนาดนั้นครับเนี่ยเกินไปหรือเปล่าครับเขาถามแค่ว่ามี600 gem หรือเปล่าทำไมมีถึง1ล้านเลยตึงเกินอ่ะแล้วไงต่อครับไอ้โอเคไม่มีอะไรต่อนะครับมาให้เราอวดเฉยๆนะฮะโอเคเราก็มาประกาศหาคนที่จะมาเทรดกับเชฟของเราดีกว่านะครับซึ่งตัวนี้ก็ ออกก่อนเลยละกันนะครับมันไม่ไหวนะครับไอ้มันเสียเวลาทั้งคู่นะครับผมแล้วก็เสียเวลาคนดูด้วยนะครับเราจะได้มาเทรดกับคนที่แบบว่าอยากจะเทรดกับเราเลยนะครับผมพี่คนดังนี่และเองก็ได้ออกคลิปแล้วน้องชายเองสามารถไปบอกเพื่อนได้ว่าเฮ้ยได้ออกคลิปช่องบิวปกรณ์ว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมน้องคนนี้นะฮะโอเคเขาก็มาทักทายดีครับเดี๋ยวพี่ก็ทักทายเขาหน่อยละกันดีครับนะครับ Bew Pakorn เปล่าปกรณ์ครับนี่แล้วใครดูคลิปพี่นะชื่อพี่พิมพ์แบบนี้นะครับผมน้องชายปกรณ์นะครับผมไม่ใช่พากรหรือว่าปากรนะครับผมแต่เป็นปกรณ์นะครับผม <laughs> โอเคอ่ะตอนนี้เราก็มาหาคนที่จะมาเทรดกับเชฟของเราต่อนะครับโอ้โหกล่องอะไรมาแบบนี้ไม่ไหวนะครับผมต่อให้เหลืองเยอะแค่ไหนก็ไม่ไหวนะครับโอเคโอ้เฮ้ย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 กล้องมาเยอะกล้องมาเยอะมีลายทรงลายเซ็นด้วยแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจลายเซ็นนะครับโอ้ยแต่ว่าตัวนี้คือไม่แย่นะครับไม่แย่นะไม่ใช่หนอไม่แย่หนอโอ้อันนี้ก็ถือว่าจะบอกว่าคุ้มไหมวะก็ยังไม่ได้คุ้มมากนะครับผมก็ยังไม่คุ้มมากเพราะว่าพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจตัวลายเซ็นเท่าไหร่นะครับทุกคนอาจจะมีน้องบางคนที่แบบว่าชอบตัวลายเซ็นแล้วก็คิดว่ามันคุ้มอะไรเงี้ยก็อาจจะมีนะครับผมแต่ว่ามันก็อยู่ที่มุมใครมุมมันแหละเนาะทุกคนซึ่งพี่อยากได้มากกว่านี้ว่ะพี่อยากได้แบบว่าพวก engineer พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อันนี้เอาไว้ก่อนละกันนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าไปโดนเด็กไทยนะฮะต้องขออภัยจริงๆนะโอเคแล้วก็เทรดกันต่อนะครับมาดูกันต่อว่าคนต่อไป จะให้อะไรกับเรา please อะไร please อะไรอ้ายขอ bye ก่อนละกันนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาของการเทรดโอ้โหตัวเขียวมาตัวเขียวมาแบบนี้ไปอยู่กับ The Hulk เลยจู้เราขอเทรดกับคนที่พร้อมก่อนละกันนะครับตอนนี้มันคนเดิมนี่หว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคนเดิมมาทำไมครับเนี่ยโอเคเรากดออกเลยนะครับผม <laughs> ไม่พูดอะไรเนี่ยเรากดออกเลยนะฮะเราจะหาคนที่พร้อมที่จะเทรดกับเราเท่านั้นนะครับผมมามีอะไรมาเทรดกับเชฟอย่างนั้นเหรอครับน้องชายโอ้โห อันนี้ก็ไม่โหไม่ไหววะไม่น่าไหวครับแดงลงมาน้อยเกินแล้วเขาก็น่าจะไล่สีเหลืองๆมานะครับซึ่งเราก็ไม่ไหวนะครับเราก็กดออกก่อนเลย <laughs> มาดูคนต่อไปครับคนนี้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโหแต่ว่าน้อยไปว่ะน้องชายยังไม่พอว่ะคนที่แล้วให้เราเยอะกว่านี้นะครับเรายังไม่เอาเลยคนนี้เราขอผ่านก่อนละกันนะครับคือมันต้องลงตัวแดงมาเยอะกว่านี้ทุกคนสักแบบ10ตัวอะไรเงี้ยครับตัวหรือ10 12 14ตัวอะไรเงี้ยครับมันต้องลงมาประมาณนั้นก่อนนะครับเพราะว่าเชฟเนี่ยมันหายากจริงๆนะครับผมอันนี้ไอ้นี้ gem ไม่เป็นไรครับผมคือตอนนี้เรายังไม่เอา gem ออกนะครับเรายังเก็บ gem อยู่โอ้ยคนเดิมไหมเนี่ยริโมรุโอ้แต่ว่ามีแต่ grid เหรอโอ้โหจริงๆเขาก็ให้เยอะนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็น grid เยอะครับผม UTC พอได้ไหมครับจริงๆเนี่ยคือมันเยอะอยู่นะแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบถ้ามันเป็นกล้องเยอะกว่านี้เนี่ยมันน่าจะโอเคนะครับแต่ว่าตอนนี้ลำโพงกับ grid คือมันค่อนข้างที่จะหมุนยากนิดนึงนะครับเทรดก็ยากอะไรก็ยากนะครับมาเป็นเหลืองเลยเหรอ มาเป็นเหลืองเนี่ยพี่ไม่ไหวจริงว่ะไม่ไหวโทษทีนะน้องชายอันนี้ต้องขอโทษจริงๆครับน้องชายไม่ไหวจริงๆครับโอเคมาคนถัดไปมีอะไรมาเสนออย่างนั้นเหรอโอ้โหทำไมชอบเปิดมาด้วยทีวีวะเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็น่าจะไม่ไหวนะครับดูทรงแล้วน่าจะหมดเพียงเท่านี้นะโอเคขออนุญาตกดออกก่อนเลยละกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาทั้งคู่นะครับโอเคอันนี้ก็คนใหม่นะครับผมเจ้าตาเดียวโว้ชื่อเท่วะหน้าเท่วะโอ้มีแค่เหลืองใหม่ตัวเดียวเหรอน้องชายมีอะไรเพิ่มอีกไหมครับผมถ้าเพิ่มอีกก็ น่าลองน่าลุ้นแต่ว่า ไม่เอาไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อนะไอ้นะไม่ซื้อนะจันนะอุ้ย engineer นี่เปิดมาแบบนี้น่าสนใจครับ engineer กับแดงแค่หนึ่งตัวอย่างนั้นเลยไม่น่าไหวว่ะ คือจริงๆเราควรแลกสัก3 engineer ทุกคนถ้า2 engineer พี่ก็คิดว่ายังไม่ไหวนะครับกับเชฟนะเพราะว่าเชฟมันหายากครับตอนนี้คือ engineer มี 20,000 ตัวใช่ไหมแล้วเชฟเนี่ยมีแค่ประมาณ 2,000 นะครับเอ้ยโชว์ให้โชว์ด้วยเอากี่ตัวละไอ้ได้เลยบอกให้โชว์แล้วก็โชว์แบบเต็มที่เลยแล้วกันอ่ะโอเคยังทีนี้มาโชว์สมใจหรือยังครับไอ้นี่เอากดออกเฉยเลยวะเราอุตส่าห์โชว์จบการเฮ้ยเชี่ยเขาเก็บกล่อง engineer จนถึงวันนี้เลยเหรอโคตรตึงฮะแต่ว่ากล่อง engineer ก็คือกล่อง engineer ครับมันไม่ได้หมายความว่าจะสุ่มได้ engineer นะโอ้เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้ครับทุกคนยังไม่ไหวเลยครับตอนนี้เรามาเพื่อเทรดเชฟนะครับผมเพราะฉะนั้นดิวอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเชฟเนี่ยผมจะยังไม่สนใจเท่าไหร่นะ ทีวีว่ะ ตอนนี้ทีวีมี 7,000 เชฟมี 3,000 คือมันครึ่งครึ่งอะแต่ว่าราคามันก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับผม คือตอนนี้ทีวีมันเริ่มที่จะหาง่ายกว่าแล้วนะครับผม add 1เชฟฮะ คือให้กู add 1เชฟเพื่อแลกทีวีโอ้ no bye bye เลยเพื่อนไม่ไหวครับอ้าย คือจริงๆเขาอะต้องบวกให้เรานะเว้ย เพราะว่าตอนนี้ value อะไรต่างๆ คือของเรามันดีกว่านะครับ เชฟมันค่อนข้างจะดีกว่านะครับตอนนี้ engineer มาเปิดมาสวยครับ แล้วก็โอ้คนนี้ถือว่าให้เยอะอยู่นะ แต่ว่าอยากได้ UTC ว่ะ อันนี้ก็ไม่ไหวนะทุกคนเดี๋ยวลองคุยนิดนึงนะครับ at UTC มีไหมครับ at UTC เอาแล้วว่าเนี่ยมั่วจัดแต่จริงๆก็ต่อให้เพิ่ม UTC มาสัก 5 ตัวผมก็ยังคิดมากนะว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ โอเค ก็พอก่อนนะครับผมรู้สึกว่ามันยังไม่คุ้มนะ ผมจะหาจนกว่าเราจะเจอตัวคุ้มๆนะครับ อ่ะ 2-2 มาอีกแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นของใหม่มาให้เราหรือเปล่านะครับทุกคน ไม่เสนออะไรเลยนะครับ ก็ อ่ะเราต้องใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนอุ้ย corrupted ว่ะ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับผม corrupted กับเชฟเนี่ย แต่ว่าต้องให้เขา add หน่อยนะครับ คือถ้า add มาน่าสนใจเนี่ย เราก็อาจจะจัดให้นะครับผมก็คือมีแดงมาเยอะๆหุ้ยทีวี spider เลยเหรอ กับเชฟเนี่ยนะ ถ้าเป็นทีวี spider ผมว่า โอเคนะ ได้หรือเปล่าครับ โอ้โห ไม่เอาเชี่ยอะไรวะ ถ้าได้นี่คือคลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบว่าโคตร good offer เลยนะครับ โอ้โห แต่ว่าอันนี้ก็ต้องให้เขานะครับ อย่างที่บอกว่า value ของ TV Upgrade นะครับผมกับเชฟเนี่ยมันต่างกันนิดหน่อยนะครับ ถ้าเขาบวกตัวแดงมาสักแบบ 3-4 ตัวมันก็น่าจะโอเคนะอ๋อโหคนนี้อะไรวะนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวขอ bye ก่อนละกันเรียบร้อย bye ก่อนละกันนะครับ แล้วก็คนนี้ว่ายังไงมีอะไรน่าสนใจมาเทรดกับพี่หรือเปล่า อ๋อตัวแดงเปิดมาตัวเดียวแบบนี้คือไม่ไหวนะครับอ้ายอันนี้ก็เขาจะแลกอะไรวะเนี่ย Chef TV Man โอ้โห ไม่ไหวครับ คืออันไหนที่เราดูแบบห่างไกลไม่ไหวเลยอะไรเงี้ยเรากดออกเลยนะครับ เพราะว่าถึงเราจะพูดไปพี่ก็ว่าเขาไม่น่าจะบวกมาแบบ 10 ตัวให้เราหรอกนะครับ เราก็เลยกดออกเลยละกันนะครับ เราก็ตั้งหน้าตั้งตาเทรดต่อไปครับจนกว่าจะเจอนะครับผม คนนี้ว่ายังไงจะเป็นคนที่ปิดคลิปให้เราได้หรือเปล่านะครับ ทุกคนหูแต่ว่าแดงมาน้อยว่ะทุกคนมาแบบนี้พี่ว่าไม่ไหวแน่นอนครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆคือมันต้อง10แดงบวกนะครับอ่ะต่อให้เหลืองเยอะแค่ไหนเราก็ไม่เอานะครับ ตอนนี้ไว้ก่อนดีกว่านะครับผมโอเค คนต่อไปว่ายังไงครับอ้อโหเปิดตัวเหลืองมาเลยอย่างนั้นเหรอ งั้นเราขอกดออกก่อนเลยละกันนะเพื่อน เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวกับตัวเหลืองว่ะเพื่อนโหเอาจริงก็เทรดยากเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าจริง ๆ อาจจะไม่เรียกว่าเทรดยากหรอก แต่ว่าคือหาดีลคุ้มๆค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ราคามันไม่ค่อยนิ่งด้วยแหละทุกคน แล้วก็ทุกคนก็อยากที่จะเทรดเอากำไรอะเนาะ มันก็ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ตัวม่วงเยอะไป ตัวแดงน้อยไปนะครับอันนี้มันผลีดอะไรวะเนี่ย มันผลีดอะไรวะเนี่ยแสงอุตสานายสนใจอะไรนายก็เทรดมาสิ เฮ้ยมาแล้วว่ะแสงอุตสาเทรดมาแล้วว่ะไหนขอดูว่าแสงอุตสามีดีลอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าครับอ้ายเราขอร้องว่าอะไรรับเถอะรับไร รับไรเราท้อมากนายเป็นอะไรละนายท้ออะไรมาโอ้โหโอ้ย engineer มันไม่ไหวว่ะ ถ้านายเป็นเรานายจะให้ไหมล่ะถามแค่เนี้ยถ้านายเป็นเรานายจะให้ไหมแค่นั้นแหละถ้านายมีเชฟแล้วก็กลับภาพมาเป็นเราที่มี engineer แล้วก็มีกล้อง2ตัวนายจะแลกกับเราไหมซึ่งเราก็มั่นใจว่านายน่าจะไม่แลกกับเราแน่นอนนะครับไม่งั้นก็ขอบอกว่าไม่ไหวเรากราบโหต่อให้กราบยังไงก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าเราขาดทุนไม่ได้นะครับคนต่อไปว่ายังไงจ๊ะอยากจะปิดคลิปแล้วจ้าคือตอนนี้รู้สึกว่าขอแค่เป็นทีวีตอนนี้ก็พร้อมเทรดเลยนะครับเพราะว่าอยากจะปิดคลิปมากๆแล้วนะตอนนี้กล้อง spider ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยมี engineer มาวะทุกคนแต่ว่า engineer ตัวเดียวเนี่ยมันไม่พอหรอกนะเพื่อน add หน่อยครับเพื่อน add หน่อยครับพี่ add หน่อยครับเอ้ยอ๋อแล้ว add มาแค่ตัวเดียวคนนี้น่าจะหวงเอาเรื่องอยู่เพราะฉะนั้นเราไม่คุยต่อเราไม่คุ้มนะครับผมคุยไปก็เสียเวลาเราจะหาคนที่พร้อมเปย์คนที่อยากได้ทีวีจริงๆนะครับผมเฮ้ยโหคนนี้เขาก็มีว่ะคนนี้ก็ประกาศเหมือนเราเลยนะครับผมเทรดทีวีกับ Good Offer ซึ่งคนอื่นอาจจะไปเทรดกับเขาแล้วก็ได้นะครับผมเอางี้ตอนนี้นะผมอยากปิดคลิปมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่ามีทีวีใหม่มาเนี่ยผมก็เอาเลยนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีหรือเปล่านะครับผม Exclusive ไม่มีไม่เอาครับมีเดี๋ยวก็ไม่เทรดครับวันนี้ไม่ใช่ธุระของเราครับโอ้โหอันนี้ก็อุ้ยเฮ้ยกล้องเยอะอยู่นะแต่ว่าบวกมาแค่นี้อย่างนั้นเลยโอ้โหน่าสนใจอยู่นะแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นอยู่ดีว่ะทุกคนเศร้าจริงๆว่ะตอนไหนดีลนี้มันจะจบสักทีเนี่ยโอ้อันนี้ engineer หรออันนี้ถ้าจะแลก engineer ผมว่าน่าจะได้อยู่นะทุกคนก็ไม่ได้แย่หรือเปล่าวะ แย่ไหมวะผมว่าได้ว่ะผมว่า Engi ผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมกดเลยละกันนะครับถ้าเขาโอเคเฮ้ยโอเคว่ะว่า2ตัวเหลืองนี่มันก็โอเคนะครับแล้วก็มีกล้องถึง4ตัวมันก็โดนใจอยู่นะครับมันก็ touch ใจดีนะครับเพราะฉะนั้นก็แลกไปเลย thank bro อ่ะวันนี้สรุปได้แลก engineer ก่อนเลยตอนนี้เรียบร้อยครับโอเคละครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับคือผมได้ทำการไปเทรดมาโคตรนานเลยนะครับคือนานมากแต่ก็ยังหา offer ที่ดีที่สุดไม่ได้เลยหรือว่าแบบคุ้มๆหน่อยไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคลิปนี้ก็คงปิดไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็คือไม่ได้แลกอะไรเลยนะครับส่วนทุกคนคิดว่าดีลไหนที่ผ่านมาในคลิปนี้เป็นดีลที่ดีที่สุดลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับว่าพี่พลาดตรงไหนนะครับพลาดดีลไหนไปที่มันคุ้มๆนะฮะลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะว่าคิดเห็นกันยังไงนะครับแต่ว่าก็ค่อยๆคุยกันค่อยๆพูดค่อยๆจานะครับอย่าเพิ่งด่านะครับทุกคนเพราะว่าด้วยความที่พอเราไม่รู้สึกคุ้มเราก็ไม่เทรดก็แค่นั้นเองนะครับทุกคนแต่ว่าคลิปนี้ก็ ต้องจบไปแบบนี้จริงๆเหรอวะแต่อย่างน้อยคลิปนี้ก็มีเทรดหนึ่งนะครับก็คือเทรด engineer นั่นเองนะครับทุกคน เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับผมเราจะไปเทรดได้คุ้มหรือเปล่าในคลิปหน้าหรือว่ามีคลิปอะไรมานะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันเย้